Dolce Vita สวัสดีทุกท่านจาก Bangkok Thailand ค่ะ เป็นอาทิตย์สุดท้ายที่เราจะอยู่ที่ประเทศไทยแล้วนะคะ หลังจากงานแต่งงานเนี่ยแป้งก็ต้องบินกลับไปที่ประเทศอิตาลีแล้ว หนึ่งอาทิตย์ก่อนงานแต่งงานนี่เราก็เตรียมของจนหัวปั่นเลยค่ะ เป็นงานแต่งงานเล็กๆที่มี organizer ค่ะ ทำเองหมดนะคะ ก็เลยจะอีลุงตุงนังกันหน่อย วันนี้เรามาที่สุขุมวิทกันค่ะ จะมาลองสูทครั้งสุดท้ายของน้องเฟเด้กัน และแน่นอนค่ะว่าน้องไปไหนแป้งก็ต้องไปด้วย ส่วนมากในงานแต่งงานเนี่ยเขาจะมีธีมแต่งตัวเป็นสีกันใช่ไหมคะ เอาตามความชอบของบ่าวสาวเลยค่ะ ชอบสีไหนก็ให้แขกแต่งตัวตามสีนั้น แต่งานแต่งงานของเราของน้องเฟเด้แล้วก็แป้งเนี่ยจะธรรมดาก็ไม่ได้นะคะ ทีมงานปาร์ตี้ของเราก็เลยเป็นทีมวินเทจค่ะ เป็นการแต่งกายย้อนยุคไปในปี หนึ่งเก้าห้าศูนย์ สไตล์เรโทร เจ้าบ่าวของเราถึงขั้นตัดสูทเอง ส่วนแขกนี่ก็หาชุดกันให้หัวปั่นไปเลยค่ะ น้องเฟเด้ของเรามาในสูทครีมสีขาวนะคะ จะเป็นสูทที่ค่อนข้างหลวมๆหน่อยค่ะ เพราะว่าเป็นสไตล์แบบวินเทจย้อนยุค แต่ละวันเนี่ยเราก็เตรียมงานไปเรื่อยๆนะคะ เครื่องดื่มพร้อมแล้ว ชุดพร้อมแล้ว สถานีต่อไปก็ต้องต้อนรับแขกที่มาถึงค่ะ ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองมาเที่ยวกรุงเทพก็ต้องเป็นสกายบาร์ สกายบาร์ที่กรุงเทพนี่มีหลายที่มากๆเลยค่ะ แต่ว่าบาร์ที่นี่เนี่ยเปิดใหม่ เดี๋ยวแป้งใส่พิกัดไว้ให้นะคะ ทำเป็นธีมแบบหนุมานค่ะ แอบมีโชว์ด้วยนะคะ แต่ว่าฝนนั่นตกก็เลยต้องพาแขกเนี่ยกลับเข้าไปข้างในกันก่อน และแล้ววันนี้ก็มาถึงค่ะ ไม่ใช่วันแต่งงาน แต่เป็นวันที่น้องเฟดเด้นี่ยอมซื้อกล้องให้แล้วค่ะ ทำเรื่องขอนานมากในที่สุดก็ได้มาแล้วค่ะ เรากำลังจะไปรับแหวนกันค่ะ ตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นแหวนที่เราจะใส่ไปทั้งชีวิตนะคะ แล้วก็เขียนเองออกแบบเองว่าจะเขียนอะไรลงไปในแหวน ก็คือดีใจมากๆตื่นเต้นมากๆ มากกว่าตอนไปดูชุดเจ้าสาวแล้วก็จัดงานแต่งงาน เพราะว่างานแล้วก็ชุดเนี่ยมันใส่แค่ครั้งเดียวค่ะ แต่ว่าแหวนเนี่ยมันจะอยู่กับเราไปตลอดชีวิต กำลังเดินไปรับแหวนค่ะ ตื่นเต้นมาก
ไปนะคุณแป้งเผื่อคุณแป้งไปเทคอีกหนึ่งรอบ
ได้ค่ะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าแหวนแต่งงานเนี่ยเป็นประเพณีที่ฮิตฮอตมาจากอียิปต์ค่ะ ยุคแรกๆเนี่ยเขาจะใช้เถาวัลย์มาพันเป็นวงเป็นแหวนค่ะ แล้วก็จะสวมที่นิ้วเพื่อแสดงถึงความรักแล้วก็คู่ครอง แต่อย่างที่บอกค่ะว่าเถาวัลย์มันไม่คงทนนะคะ หลังๆเนี่ยก็เลยมีการพัฒนาค่ะ ใช้เป็นหนังสัตว์ เป็นเขา เป็นงาช้างแทน ต่อมาค่ะระยะหลังๆเนี่ยก็เข้าสู่ในช่วงยุคโรมันค่ะ การใช้แหวนเป็นสื่อแทนความรักก็ยังมีมาต่อเนื่อง แต่ว่าในยุคโรมันเนี่ยเริ่มมีการค้นพบพวกแร่ธาตุต่างๆค่ะ อย่างโลหะ หรือจะเป็นพวกทองแดงทองคำ ต่อมาในยุคโรมันนี้เขาก็ยึดถือเป็นประเพณีนะคะ ถ้าหญิงสาวเนี่ยถูกหมั้นเนี่ยเขาก็จะมีการสวมแหวนนะคะ เพื่อแสดงให้ถึงว่าหญิงสาวคนนี้ได้ถูกจองไปแล้ว ต่อมาการใช้แหวนขอแต่งงานเนี่ยเป็นแหวนเพชรก็เริ่มฮิตฮอตขึ้นค่ะ ในสังคมชั้นสูงค่ะ พวกขุนนางกษัตริย์ต่างๆเนี่ยเขาจะสั่งทำแหวนเพชรเป็นแหวนหมั้นกัน
The weight is more light.
บ้างก็บอกนะคะว่าการใช้แหวนเพชรในการขอแต่งงานเนี่ยเป็นการตลาดของร้านขายเพชรร้านหนึ่ง ด้วยการเล่นสนุกกับความเชื่อของคนเรานี่แหละค่ะ แต่มันก็เป็นเรื่องแปลกจริงๆนะคะ ที่ทำไมเราถึงคิดว่าเพชรเนี่ยมีคุณค่า ทั้งๆที่เพชรเนี่ยก็เป็นแร่ธาตุชนิดหนึ่งเหมือนกัน อย่างในอดีตค่ะ ก็มีการจ่ายค่าแรงด้วยก้อนเกลือ เพราะว่าเกลือในอดีตนี่มีค่ามากๆเลยนะคะ ในช่วงเศรษฐกิจตกต่ำค่ะ ร้านขายเพชรขายไม่ได้ ก็เลยออกแคมเปญแคมเปญหนึ่งมาเพื่อกระตุ้นยอดขาย เชื่อว่ามีบางคนเคยได้ยินเรื่องนี้มาแล้วบ้างนะคะ A diamond is forever ด้วยการเพิ่มคุณค่าค่ะ เล่นคำเล่นกับความรู้สึกของคนเรานะคะ และเพื่อให้ถึงกลุ่มเป้าหมายใหม่ๆมากขึ้นนะคะ มีการสื่อสารความคิดที่ว่าความรักนี่ล้ำค่าเหมือนกับเพชร เพราะว่าเพชรมีความคงทนค่ะ แล้วก็กว่าจะมาเป็นเพชรเนี่ยก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกัน ช่วงนี้ก็พาแขกชาวต่างชาติแขกฝรั่งนี่เที่ยวที่กรุงเทพค่ะ ไปดื่มไปกินไปช้อปปิ้ง แล้วก็พลาดไม่ได้ที่ต้องมาจตุจักรค่ะทุกคนมาหาของฝากติดไม้ติดมือกลับประเทศกัน แป้งกับเฟเด้อยู่ที่กรุงเทพเนี่ยก็จะเช่าโรงแรมแล้วก็ย้ายไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็มีช่วงหนึ่งค่ะที่เรานี่ย้ายไปอยู่แถวๆลาดพร้าวเพื่อที่จะไปเล่นเทนนิส ทำให้พาน้องเฟเด้ไปเปิดโลกที่ร้านนี้ค่ะปาเต๊ะ น้องชอบมากเพราะว่าร้านนี้เขาเสิร์ฟเบียร์เป็นเบียร์วุ้นในแก้วที่แช่แข็งเย็นๆเลยค่ะ
Oh, Fede, come on, you have to try.
ไม่ได้สั่งอาหารอะไรนอกจากไก่ผัดเม็ดมะม่วงนะคะ เพราะว่าจากจตุจักรมาที่ลาดพร้าวเนี่ยแป๊บเดียวค่ะ ก็เลยมาแวะดื่ม aperitif กันก่อน หรือว่าอาหารเรียกน้ำย่อย เพราะว่าเดี๋ยวค่ำคืนนี้เราจะไปต่อกันที่ดินเนอร์ค่ะ
How you, what is the name in Instagram of somebody who Follower? No. Influencer.
พักอยู่ที่ลาดพร้าวทั้งหมด สอง อาทิตย์นะคะ สอง อาทิตย์ที่มี สิบสี่ วันน้องเฟเด้ไปร้านปาเต๊ะไปแล้ว สิบ ครั้ง ไปบ่อยจนบางวันเนี่ยแอบไม่อยากจะจอยเลยค่ะ เพราะว่าทานแต่อาหารเดิมๆเริ่มจะเบื่อ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ดินเนอร์ค่ำคืนนี้กันนะคะ ดินเนอร์ในค่ำคืนนี้บอสเฟเด้เนี่ยเป็นเจ้ามือค่ะ กินอดๆอยากๆมาหลายวันในที่สุดก็ได้มีโอกาสทานอาหารกินหรูอยู่สบายจิบไวน์แล้วจ้า
Don't eat it. It's a tower.
เรามาทานอาหารกันที่ร้านวรรณยุกต์ค่ะ ร้านอาหารไทยไฟน์ไดนิ่งสไตล์ข้าวแกง เป็นการบอกเล่าเรื่องราวความเป็นไปของวัฒนธรรมการกินข้าวแกงของคนไทย
Yes. Uh, this one we need to present a few snack that you can find in the Thailand morning market. For the first bite is here. We do from chicken breast in fish sauce, served with spicy pomelo.
ร้านนี้บอสเฟเด้เขา request มานะคะ ตอนแรกจะโทรจองเนี่ยลอง search ในอินเทอร์เน็ตเขาบอกว่าจองยากมากๆ นี่ก็แอบเสียวเหมือนกันค่ะว่าร้านจะเต็ม ที่ร้านนี่มีสองชั้นนะคะ ตกแต่งได้น่ารักมากๆเลยค่ะ สวยๆสไตล์ไทย อาหารในแต่ละคอร์สเนี่ยแป้งก็คิดว่าเชฟน่าจะเปลี่ยนทุกๆเดือน create ไปเรื่อยค่ะจากข้าวแกงเรานี่แหละ แต่หลักๆคือใช้วัตถุดิบในการทำอาหารจากประเทศไทยค่ะ
So this one's gonna be a massaman beef. We're gonna eat this with chicken skin that we rolled on the right side. Uh, chicken skin is also filled with the potatoes that have been braised into the curry as well.
Brown rice for demonstration for this course.
So Bengal curry
And this one is we serve is the grilled big eye trevally. It's from Surat Thani.
สำหรับคนไทยที่มาลองทานอาหารที่ร้านนี้อาจจะคุ้นหูเมนูแล้วก็วัตถุดิบอยู่บ้างนะคะ แต่จินตนาการว่าฝรั่งได้ยินค่ะ เวลาพูดชื่ออะไรแปลกๆเนี่ยเขาก็แอบสงสัย
Substance is usually made from peanut, potato, and onion. For on the side,
ก่อนจะทานแต่ละจานเนี่ยก็จะมีพี่พนักงานมาแนะนำวิธีการทานแล้วก็วัตถุดิบในการทำค่ะ
young coconut with pineapple. For the sauce, we do from coconut.
ความ ลำบากในการ ทานไทยไฟน์ไดนิ่งก็คือ เวลาที่พนักงานอธิบายเมนูแต่ละเมนูเนี่ยก็จะมีข้อสงสัยจากฝรั่งค่ะ เจ้าบ้านอย่างเราคนไทยก็ต้องมานั่งเรียนอธิบายให้ฟังว่าแต่ละอย่างคืออะไร พูดง่ายๆว่าหลุดโฟกัสไม่ฟังไม่ได้เลย
Do something good.
I don't think so.
You think it's gonna
Right here is the egg white that our chef do is deep fry to make it crispy, fluffy. And the small
จานหลักเนี่ยจะมีข้าวเสิร์ฟพร้อมด้วยนะคะ แล้วก็จะทานกับจานเล็กจานน้อยที่เป็นสไตล์ข้าวแกง ตลกมากค่ะช็อตนี้ที่พี่พนักงานมาถามว่าหิวข้าวหรือยังคะ ด้วยความที่อาหารเรียกน้ำย่อยนี่เป็นจานเล็กจานน้อยค่ะ เห็นหน้าคนไทยแล้วไม่น่าจะอิ่ม
But you cannot do. You can put the soup
And then you mix it.
Yeah, I mix it.
เอาจริงๆเข้าร้านอาหารร้านนี้แล้วแอบสงสารน้องนะคะ เพราะว่าน้องไม่ทานน้ำปลา แต่ละเมนูแล้วก็แต่ละจานนี่มีแอบเผ็ดไปบ้างค่ะ แต่พนักงานก็น่ารักมากค่ะ แอบถามด้วยว่าให้ลดความเผ็ดลงหรือเปล่า
Say hi to all.
Oh la la.
But Alex.
Ta-da!
This was already
Ta-da! How really? Private?
For us.
Oh, really? Congratulations on your wedding. <laughs> Wishing you
Three, two, one.
Through, through.
และหลังจากที่เราเติมความหวาน เดี๋ยวเรามาเติมความหวานจริงๆที่เป็นของหวานที่ ทานได้กันนะ
Then wrap with sticky rice paper.
คะ
So on the side,
Steam.
steam cake, the steam.
Ah, steam.
And the small thing in front of you here we call ขนมขนม that we call use for calling or of dessert in Thai. The first bite is ขนมเปียกปูน For we have two textures together, original and cake on top. And the next bite is uh, grilled sticky rice pudding with banana mousse เป็นข้าวเหนียวปิ้งไส้กล้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
So outside we cross them with white chocolate and coconut cream. And the last bite here is choux cream with pandan leaf custard cream or the green custard one that you serve with our hot tea tonight is made from bael fruit with pandan leaf tea.
มีเสิร์ฟเจลาโต้ให้ด้วยนะคะ ทุกคนคะฟิล์มที่เห็นนี่เขาบอกว่าทานได้เดี๋ยวมาลองทานกันดูค่ะ ใครที่กำลังมีแขกชาวต่างชาติมาเที่ยวที่ประเทศไทยเนี่ยสามารถก๊อปปี้แผนเที่ยวของแป้งไปได้เลยนะคะ ฝรั่งร้องว้าวมากค่ะ เทพบาร์นี้เป็นบาร์ไทยที่สามารถดึงความเป็นไทยได้ออกมาอย่างลงตัวกลมกล่อมมากๆ ไม่ว่าจะเป็นบรรยากาศหรือว่าดนตรีเสียงเพลง ก็จะเป็นการบรรเลงเพลงไทยเดิมค่ะ ดูได้จากเครื่องดนตรีใช่ไหมคะ ส่วนเครื่องดื่มเนี่ยก็จะใช้ ingredient ของไทยทั้งหมดเลย
What is this?
สำหรับ Dolce Vita อยู่อิตาลีกับแป้งวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สัญญาไว้เลยค่ะว่าคลิปหน้า อี พี ต่อไปเนี่ยเป็นรีวิวแต่งงานแน่นอน และสุดท้ายแล้วนี่ก็ต้องขอขอบคุณทุกคำอวยพรที่ให้มากันด้วยนะคะ แค่ทุกคนเข้ามาดูกดไลค์กดแชร์เนี่ยแป้งก็ดีใจมากๆแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ